ชมสวนผักต่างแดนของป้า kwang เด้อแกเด้อ บางคนยังไม่รู้ว่าป้า kwang ปลูกอะไรเด้งนอจ้านอ มาดูกันเลยจ้า ผักชีลาวกำลังงาม ตรงนี้เป็นแตงกวานะคะ ทำร้านให้มัน ตรงนี้แครอทยังไม่ลงหัวเลยแกเอ้ย หอมหัวใหญ่ ผักชีลาว ผักชีเลือด ตรงนี้ปลูกแซมกันจ้า ผักบุ้งเนาะค่ะเนาะ ที่ตรงนี้จะว่างค่อยๆ โหลนไปแล้วค่ะ เพราะว่ากินเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ สตรอเบอรี่หมดลูกแล้วค่ะ กะหล่ำดอกก็มี พริกอยู่สี่ห้าต้นนะคะ มะเขือยาวก็กำลังออกลูก ตรงนี้จะเป็นสลัด สลัดแดง สลัดเขียว สลัดใบยาว ตรงนี้โหระพาแดง ถั่วลันเตาเกลี้ยงออดหลอด แม่ย่ามาเก็บเกลี้ยงเลยจ้า บวบฝรั่งเด้อค่ะเด้อ ใบยักษ์ๆ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นสลัดใบหยิก สลัดใบใหญ่ แตงกวา มะเขือเทศเด้อจ้า แล้วก็สลัดใบหยิกอีก สลัดใบยาว กำลังกินเลยพี่น้องเอ้ย มาช่วยฉันกินเด้อ ตรงนี้เป็นถั่วแขกกำลังออกดอกค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยตำส้มตำเนาะแกเนาะ อันนี้จะเป็นอีกแปลงหนึ่ง ถั่วลันเตาจ้า สลัดใบใหญ่ สลัดใบหยิก สลัดใบแดง แล้วก็มันฝรั่ง อู้ย พี่น้องเอ้ย ผักของป้า kwang นี่สารพัดสารเพ ป้า kwang ปลูกผักมา 10 ปีค่ะ ปีแรกๆ ก็เจอคำผิดคำถูกพี่น้อง เพราะไม่เข้าใจบรรยากาศ ดินของเขาจะเป็นดินหน้าหิมะนี่ มันค่อนข้างปลูกผักยากพี่น้องเอ้ย ต้องรู้ใจมันแล้วก็ลองผิดลองถูกค่ะ ตรงนี้เป็นฟักทอง ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขในการอยู่ต่างแดนพี่น้อง เราต้องรู้จักยอมรับความจริง รู้จักความพอเพียง ไม่ได้ขวนขวายมาก ไม่ได้ดิ้นรนมากจนทำให้ตัวเองลำบากพี่น้อง ถ้าเราจัดสรรปันส่วนชีวิตของเราเองไม่เป็น การใช้ชีวิตในต่างแดนของเราจะไม่มีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย